สวัสดีค่ะ พบเจอกับยายคำปิ่นอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ลงเลขลาวให้เบิ่งค่ะ วันที่13ค่ะ วันจันทร์มื้ออื่นเด้อค่ะ วันศุกร์มีนา วันที่10ค่ะ ลงให้เด่น2กับ3ค่ะ มันก็ออกตัวนี้ค่ะ 2 2 3 4มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้เด่นให้แล้วค่ะ7 8กับ9เด้อค่ะ8กับ9จับคู่ งวดที่แล้วจับคู่3 5มันออก3 4งวดนี้ก็จับให้คือเก่าค่ะ บนล่างคือเก่าค่ะ บางทีก็มาล่างน้ำที่จริงมันเป็นบนนั่นแหละค่ะ บางยามาสองเด้งทั้งบนทั้งล่างค่ะ มันออกตัวนี้ค่ะนี่6 5 2 2 3 4มาเด่นทั้งบนทั้งล่างเลย มาเป็นคู่เลยวันนี้ งวดที่แล้วอ่ะ นะงวดนี้ก็นี่แหละค่ะ8กับ9นี่แหละ13 มีนาวันจันทร์นะคะ สายรูดสายวิ่งก็วิ่งไปเลยค่ะ8กับ9เหมือนเดิม เด่นกับวิ่งกับอันเดียวกันนั่นแหละค่ะบ่เฮ็ดหลายโตดอก8กับ9คือเก่า งวดก่อนก็เด่น2กับ3ค่ะ มันก็มา2 3มาทั้งบนทั้งล่างเอาลองมึงดูงวดนี้จะมาบ่ค่ะ ให้ไว้เบิ่งเป็นแนวทาง เปรียบเทียบกับของเฮาเองค่ะ ลงแนวทางให้เบิ่ง ขีดเส้นใต้สีแดงก็คือว่าเน้นเด้อค่ะ มันเข้ากับเลขประจำวันค่ะเลขประจำวันวันจันทร์มื้อนี้จะมี8มี8อย่างเดียวค่ะบ่รู้ว่าจะเข้าบ่เด้อ งวดก่อนเนาะงวดก่อนก็ออกวันศุกร์เนาะวันที่10เดี๋ยวเบิ่งให้ว่าวันศุกร์วันที่10มีหยังแหน่ วันศุกร์วันที่10มี8มี4มี0มี2ก็เข้ามา2อีหลีค่ะ วันศุกร์ เลขวันกับเขาเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เบิ่งเปรียบเทียบ วันศุกร์เข้า2 เข้าแต่2ตัวเดียววันศุกร์ โอ้ยบ่แม่นเข้า2กับ4เข้า2กับ4วันศุกร์ค่ะ งวดนี้วันจันทร์จ้ะวันจันทร์จะมี4มี0มี6มี8เด้อค่ะเด้อ จดไว้เบิ่ง หาเขียนให้เลยก็ได้ งวดก่อนเนาะวันที่10วันศุกร์ กำลังวันเลขกำลังวัน เลขกำลังวันวันศุกร์มี8 4 0 2นี่แหละค่ะ บาทนี้ วันจันทร์เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งว่าวันจันทร์มีตัวใดแน่ มี4มี0มี6มี8เด้อ มันตรงกับตัวใดเราก็จับใส่เด้เข้า8 เด้อกำลังวันจันทร์ นะจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปหน้าก็ เลขไทยเลขหวยใหญ่ก็สิได้เห็นนำกันค่ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ วันจันทร์จ้าวันที่13ค่ะลงไว้ให้ก่อนมื้อหนึ่งเนาะสวัสดีค่ะ